กูถามอะไรยังไง มึงยังถามว่าค่าอะไรเหรอค่าปูกูไงเวนเดือดร้อนกู ฮัลโหล มึงไม่อ่านไลน์กูมั่งวะ กูถามมึงหน่อยวะ แล้วยังไง กูถามอะไรยังไง มึง โอ้โหมึงปัญญาอ่อนหรือไงวะกูถามมึงหน่อยเถอะวะ แล้วกูจะเอาตังค์ที่ไหน ไปต่อทุนกูอะ มันไม่เยอะหรอก มึงยังถามว่าค่าอะไรเหรอ ค่าปูกูไงค่าปูกูไงไอ้น้องไอ้น้อง มึงสั่งให้กูทำปูผัดผงกะหรี่ไอ้น้อง กูก็ไปซื้อปูมา มึงบอกว่าไม่เอาปูมามันไม่ค่อยมีเนื้อมึงชอบปูอวบๆปูที่มีเนื้อ กูก็ต้องไปหาปูที่มันอวบๆที่มีเนื้อให้มึงไอ้น้อง มันไม่เยอะหรอกเงิน 2-3 พันมันไม่เยอะหรอกแต่มันเสียความรู้สึกที่มึงไม่จ่ายกูมึงผัดผ่อนกูมาเท่าไหร่ ตั้งแต่วันที่27แล้ว กูเปิดไอ้มัมฟุตแฟร์กูที่เซ็นทรัลเวสเกตอ่ะ กูก็เอาปูที่มึงอยากชอบว่ามึงอยากกินเพราะปูเนี่ยมึงเอาไปกินในบ้านไม่ได้ เพราะมึงมีแผลคนชื่อปูแต่มึงอยากกินแต่กูก็หาให้มึงกินนี่ ไปตลาด ปูเนื้อไม่มีเพราะมึงอยากได้ปูอวบๆปูขาวๆอวบๆกูต้องไปที่พัทยาเอาปูที่พัทยามาผัดให้มึงกิน ปูผัดผงกะหรี่อ่ะ เมียกูก็ต้องผัดให้มึง ผงกะหรี่ก็ไม่มี กูต้องขับรถต๊อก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 ไปหาผงกะหรี่ที่วงเวียน22ไปที่โรงแรมสยามที่แถวเพชรบุรีมันก็ไม่มีผงกะหรี่เขาเลิกกันหมดแล้วที่หนำหลวงก็เลิกกันหมดแล้วผงกะหรี่อ่ะ เมียกูต้องโดดลงไปในกระทะ เพื่อผัดให้มึงกินเพราะมึงยังชอบปูผัดปูผงกะหรี่ แล้วมึงยังเน้นอีกก็ขอปูอุบอวบปูขาวๆจำมั่มกูก็จัดให้มึงมึงโอนให้กูเถอะวะแค่ 2,400 เองมันไม่ได้เยอะอะไรหรอกแต่มันล่วงเลยมาหลายวันแล้วไอ้โหน่ง นะ ทีหลังอ่ะมึงสั่งใครก็ได้ให้ทำกินอ่ะสั่งใครกินก็ได้ มึงเข้าใจไหม เท่านี้แหละโอนเงินค่าปูมาให้กูด้วย 2,400 อ่ะชอบจังมึงนี่ไอ้ปูอวบๆขาวๆเนี่ย เวนเดือดร้อนกู แค่นี้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะให้หมดเลยสมกิงกุ้งไก่สมไก่กุ้งกิ้ง